งานถ่ายคลิป
สวัสดีครับ เอฟซี
วันนี้ของเราไม่เยอะเนาะ
ตอนนี้เราจะเก็บเครื่องไม้เครื่องมือ กลับบ้านแล้วนะครับ
ไม่รอช้า
ซึ่งมันก็
นี่พื้นเราทำเสร็จเรียบร้อย
ไม่มีอะไรหรอก
เอาอะไรขึ้นบ้าง
จ้า
นี่เสร็จแล้วนะคะ
ไปจ้าแต่มาอยู่ทางนี้จ้า
ตา
หมดแล้วบอกของเอาขึ้นไป
บ่มีแล้วได เสียม เสียมข้างหน้า
ไปแต่ไม่ขี่รถคันนี้จ้าตา
ทางนี้มีอะไรไหมไม่มี เหล็กเอาเศษ เอ้ยเผื่อได้ใช้เนาะ เดี๋ยวเอาไว้กลับพร้อมไอ้ตัวแบบนี้ก็ได้
เพื่อทำตู้อะไร
อืม เพื่อ วง วงกบประตู
ยังยังก่อนอยู่
ใช่วงกบเราเองวงกบประตู
แปลงร่างแล้ว
เดี๋ยวค่อยเอากลับ
ยังก่อนดีกว่า
นี่ฮะ เอฟ ซี
ยังไม่กลับ
คือเก็บเครื่องมือมันก็ไม่มีอะไรเครื่องมือมันสามสี่อย่างนะฮะ
เตรียมตัวออกเดินทาง
เตรียมตัวเดินทางกลับกันเลยดีกว่านะครับ เอฟ ซี นะเพราะว่า งานของเราเสร็จสิ้นภารกิจกันแล้วนะครับวันนี้สำหรับการ นะครับขัดปูนเนาะซึ่ง งานก็โอเคดีเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวขนอุปกรณ์ขึ้นรถนะครับผม
สวยงาม
ยื้อเธอไว้อย่างนั้น
หอนใส่หมวกก่อน
นี่เราหาอะไรที่จะเอาขึ้นรถดี
ฮะ อุ้มอุ้มพี่บ่าวขึ้น
ฮะ
อุ้มพี่บ่าวขึ้น
ผมว่าผูกเชือกลากเอาดีกว่า
<laughs> ลากตามถนนเลยป่ะ
เฮ้ยนี่ไงมีพระ ต้องเอามาจุด
พาคุณพ่อ กระติกน้ำเรา ติบข้าวเรา ติบข้าวเราใช่ไหม กระติกขาวๆนี่ของแดจังกึมจัดการเราไม่ ครับผม
ตรงนี้นะ
อันนี้เด้
ข้างค้า
เอาไงนี่
น่าจะเอากลับหรือเปล่าหรือยังไง
ไปเหรอ
เอาไว้มองเก่าเราเวลาหานะ
เอากลับไป
ของใครนี่
ฮะ
เฮ้ยเราจะต้องใช้อีก
อันนี้ของเราเราจะต้องก่อฉาบอยู่เลย
เอาไว้นี่เนาะ
เออเราต้องใช้อยู่
โอเคโอเค
ล่าสุด
เราแช่ไว้แถวนี้แหละทั้งนั้นนะ
เอาอะไรอ่ะ
แล้วจะไม่มีอะไรกวาดใช่ไหมเนี่ยไม่ต้องกวาดเนาะถ้าไม่กวาดมันไม่ออกนะ
ไม่ไม่ออกแล้วมันแข็งแล้ว
นี่
มีผ้าปัดปะล่ะ
นี่เอาเยอะ นี่เอานี่
เอาผ้าขี้ริ้วก็ได้
ผ้าปัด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 
เอาเอาเอานี่
เออนั่นน่ะได้อยู่นะ
โอ้ยย่อพี่เบาได้ที่กวาด
มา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  มาผมจะ
ฮะ
ทำให้ดู
น้องเก้าจะทำให้ดู
นอน
บล็อกมาพรุ่งนี้
นี่ฮะได้ได้ได้ที่กวาดนะครับ เอฟ ซี
กำลังมีเศษปูนอยู่ไอ้ที่ขัด
โอเคครับผมฝากไว้ตรงนี้ นะครับ
มามา
ปูนเนาะว่าเดี๋ยวมัน
ไม้กวาดประเด็นคือ
มาพี่ถือให้ก็ได้เก้า
ของยายบ้านยายนางเนี่ยจะไม่มีไม้กวาดเลยสิ
ใช่
เพราะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องหาอะไรกวาดแทน
โอ้โหดูน้องเก้าเดินทำไมเดินไปนั่นแหละเป็นไรนะ
เอาใบไม้ดีไหมนั้นน่าจะแข็งเกินนะมันเป็นรอย
เหรอ
ได้ได้อยู่โอ้ยมือเบาก้าวมือเบาก้าวมือเบา สวย
มือเบาอ่ะ
ก่อนกลับนะ
อ๋อ
เคลียร์งานก่อน
สวย
ไม้กวาดก็ไม่มีพี่น้องเอ้ย
เออเนี่ย
อ่าอ่าสวยสวย
เออเอา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว พอได้อยู่ กวาดอย่าให้มันเหลือนะ
อาจจะมีเหลือเล็กน้อย
นี่นะฮะ เอฟ ซี น้องก้าวก็ กำลังเคลียร์เศษปูนที่เหลือจากการขัด ออกให้พ้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันแห้งแล้วมันจะติดมันจะ กวาดยาก ไอ้ยา
อืมเรียนมาเรียนมาเลย
ได้
คืองานงานพวกเนี้ยน้องก้าวจะถนัดมากเลย
ฮะเหรอ
เก็บกวาดเรื่องผู้หญิง
อืมเก็บกวาดเรื่องเก็บกวาดเรื่อง
เรื่องไปลาวเรื่องชอบขอเบอร์
ฮะ
มันมาจากไหนเรื่องผู้หญิงเดี๋ยว
<laughs> เอาเรื่องงานสิเอาเรื่องงานสิ
เหรอ
เออ น้องทำงานดีเรื่องพวกเนี้ย
ใช่เพราะว่าตอนอยู่โรงเรียนครูสอน
สอนเรื่องกวาดเนี่ยนะ
กวาดห้อง
ได้เกรดสี่เหรอ
ใช่
โอ้โหล่าสุด
มีถึงก็สอนกวาดห้องเลย
ใช่
น้องก้าวเปิดใจนะครับได้เกรดสี่วิชากวาดห้องนะครับผม
ปกติคนทั่วไปเขาไม่สอน อ๋อ
อ๋อ <laughs> ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วได้เกียรตินิยมเรื่องกวาดห้องนะฮะน้อง
เกินไป
ใช่ครับ
ก้าว
โอเคครับเอฟ
โอ้โหถือว่าไม่ธรรมดานะครับน้องก้าวเรา
ซีฝากไว้ที่
อ้าวก็
โอ้คือเป็นห้วยไปนี้ว่าเป็นยังบ่
ได้ได้ได้ ฮึบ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 โอ้ย สมก็ได้เกรดสี่ ตอนนี้เหลือเหลือเกรดหนึ่งแล้วตอนนี้
เนาะ
<laughs>
มันห่างหายไปนาน
เออเอาฝึกใหม่ฝึกใหม่ได้อยู่ได้อยู่เออเออแนวหันละถึกแล้ว เอา ยังกับกังฟูเลยฝีมือยังกับนักดาบเลยนะนะนั่นนะ โอ้โห
ทำความสะอาด
โอ้โอ้น่ะโอ้น่ะเอามามาสวยสวย นี่ใกล้แล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ก้าว
ใช่เดือนเก้าจะ
ของ พี่ก้าวของเราก็จะจัดการ ให้น้องเอกกี้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะทุกท่านนะ
นี่นะ ตอนครูสอนโรงเรียนน่ะ
บอกว่า
กวาด
อ่า อ๋อให้แบบนี้เหรอ
ใช่
อืม จำได้จนถึงทุกวันนี้ใช่ไหม
ใช่ววิชาเดียวที่ผมชอบ
โอ้โห
อาจารย์อะไรสอน
หืม
อาจารย์อะไรสอน
สอนทุกอาจารย์
เหรอ ผมจะไปหาอาจารย์คนนั้น ไอ้ฟันได้ไงอ่ะ
<laughs> เอาละใกล้แล้วเอายะ
ประตูเรา
ฮะ
ใกล้จะได้กลับแล้วเอายะ
อะไร
ประตูมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะมันชื้นอ่ะ น็อต
อืม
เออสวยนี่
อือหือ มีการมาให้กำลังใจก้าวถึงที่
พี่มาแล้ว
อืม
มันกินอับอับกินตดพี่ว่าว่ามาทางนี้
<laughs> เขาเพิ่งไปตรงนั้นแล้วไปเดินไปทำไมตรงนั้นนั่นนะ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเขาไปปล่อย ไปปล่อยตรงนั้นก็ยังจะเข้าไปกวาดที่อื่นก่อน
มันเลี่ยงไม่ได้
พี่เป็นห่วง
เขาทำงานเขาดูหน้าที่ไงเขาลบยังไงล่ะงานเขาอะ
โอ้โหเป็นเป็นงานที่ก้าว
มันเป็นแนวแล้วมีตดงี้เนี่ย
มันมันเหมือนมีอะไรอับอับเมื่อกี้
ยอมรับว่าเสียสละมากคลิปนี้นะ เอฟ ซี
ใช่
นะโดยเฉพาะถ้าท่านใดดูถึงช็อตนี้จะรู้ว่าน้องเก้าเสียสละมากนะ
วิ่งเข้าหา
เดินฝ่าดงควัน ที่ออกจากรูตูดของพี่บ่าว ขออภัย เอฟ ซี สนุกสนานกันนะฮะอย่าเครียดนะครับ เรียบร้อยปะ ไอ้ชอ โอ้ไปยืนยืนยืนแอคหน่อยยืนแอคหน่อยรอๆหน่อยยืนเท่ๆถือไม้กวาดหน่อยเดี๋ยวจะจับภาพให้นิ่งๆรอๆ นี่เหรอท่านี้เลยเหรอเท่สุดแล้วเหรอ โอ้โห นึกว่าเคารพธงชาติเอ้า
ครับผม
โอเค
เท่สุดแล้ว
เท่สุดเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะตอนนี้ พวกเราก็จะทำการเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่
เราจะไม่เดินนะขี่รถกลับบ้านนะครับวันนี้
ให้ดู ล่าสุดว่างานพวกเราไปถึงไหนยังไงนะครับ เอฟ ซี
จะเดินทางกลับบ้านเนาะส่วนพวกเราก็ขึ้นรถนะครับ
นะ งานปูนของพวกเราก็เรียบร้อยเนียบนะครับ เนียบ สมกับชื่อทีมงานช่าง ลนลานการช่างสงะสงะจำกัดนะครับผม
ครูผมสอนนะครับผมสอนให้สะอาดนะจ๊ะ
<laughs> รับเหมาทั่วราชอาณาจักร
โอเคขอบคุณที่รับชมครับผม
นะครับถ้าท่านใดไว้วางใจติดต่อมาได้ที่แดนจังกึมนะครับผู้จัดการของพวกเรา นะครับบริษัทบริษัทลนลานการลนลานการช่างสงะสงะจำกัด ผู้จัดการแดรับรองคุณภาพนะครับดูจากบ้านแดจังกึมนะครับตอนนี้ไฟ
เหรอ ไฟยังไม่เสร็จเด้อไฟอ่ะ
ไฟยังไม่เสร็จเลยนะครับทุกท่านนะ ต่อสองวันขาดจนถึงทุกวันนี้นะครับผม
เงินค่อยจ่ายหมดแล้ว ใครจะจ้างไปคิดดีๆวะ
<laughs> ก็ฝากถึงลูกค้าถ้าคิด จะจ้างพวกเราแล้วก็
คิดให้ดี
เตรียมใจยอมรับกับสิ่งที่จะตามมานะครับอ่ะโอเคทุกท่านก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า
แขนเป็นรอยเซดีดี
นะ เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
เซดีดี